EP 2 วันจุดบั้งไฟ ณ หมู่บ้านโนนรัง ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ขอให้พี่น้องชาวบ้านโนนรัง และพี่น้องทุกท่าน ดูให้จนจบคลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม พบกับผมคนหัวโตแชนแนลนะครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาบุญบั้งไฟแล้วก็เฮ็ดผ้าป่ามาในกลุ่มของในนามเทพสุราอินดี้แบนด์นะครับ มื้อนี้สิไปเอาบั้งไฟนะครับ โดยเทพบาทนะครับผม เทพบาทนะ สิพามาเอาบั้งไฟนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งค่ายบั้งไฟเพิ่น อันนี้ชื่อค่ายบั้งไฟหยังเนาะครับเนี่ย
กำไรแสนครับ
กำไรแสน กำไรแสน
ฮะ
กำไรแสน
กำไรแสน
ตัดหาง กำลังบิดหาง
อันนี้คือหาง เพิ่นกำลังสิตัดหาง
บิด บิด บิดหาง
บิดหาง อ๋อ
ให้มันตรง
บิดหางนะครับ
มันขึ้นมันจังได้เทียให้มันตรง อันนั้นตะไล
อ๋อ นะครับ วิธีการนะครับผม ขึ้นชื่อนะครับผม แถวอำเภอเขื่องในนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเพิ่นดัดหาง ดัดหางบั้งไฟ เพิ่นดัดให้มันตรงนะครับผม ถ้าบ่ตรงมันก็สิมีผลในการจุดบั้งไฟนะครับ
ฮะ มานี่บ่ บ่ นี่ นี่คือนี่
นี่ครับ นี่คือประเพณีอีสานบ้านเฮา จากเมื่อก่อนเพิ่นก็สิใช้เป็นตำเอาเนาะ เป็นท่อ อาจจะเป็นไม้ไผ่แต่สมัยก่อน แต่สมัยนี้มันก็จะเป็นเพิ่นพัฒนาขึ้นมา มีแม่แรงอัดนะครับผม อัดบั้งไฟนะครับ อย่างอยู่ด้านหลังผมเนี่ย เป็นบั้งใหญ่ขึ้นนะครับ บางเทื่อเขาเจ้าก็เฮ็ดขายเฮ็ดหยังเฮ็ดไป เขาเจ้าก็มีมารับซื้อ เท่าที่ผมมีข้อมูลมานะครับ นี่ครับ ประเพณีอีสานของเฮาสืบทอดกันมา ขอฝนเดือน 6 นะครับผม เป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมมาเยี่ยมเยือน ก็รู้สึกว่า บรรยากาศดีโดยรอบ ท่งไฮ่ท่งนานะครับ เพิ่นมาเฮ็ดท่งไฮ่ท่งนาเพื่อสิ มันสิบ่ได้รบกวนชาวบ้านนะครับ เฮ็ดอยู่ข้างนอก ส่วนอันนี้ครับก็เป็นวิธีการที่สิเอา เฮานำบั้งไฟลงมา เพื่อสิเอามามัดหางนะครับผม นะครับ ต้องค่อยๆ เอาลงนะครับ นี่คือบั้งไฟ บั้งไฟแสนนะครับ ขนาดอยู่ประมาณที่ท่อ 5 นิ้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการพันเทปนะครับ เพื่อสิบ่ให้หางบั้งไฟเนี่ย เวลามันสู่ออกมาเนี่ย มันสิบ่ไหม้หางนะครับ เนี่ยเพิ่นก็พันเทปไว้ เพื่อสิบ่ให้มันไหม้หาง ส่วนจุดนี้ก็มีแนวตัวรองหางบั้งไฟนะครับ
มันสิแนมเห็นบ่ล่ะ
ให้อิ่มหรอ ให้อิ่มหรอ
นี่แหละครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮา บ่แม่นสิเป็นการจุดขอฝน เพื่อบูชาพญาแถนแค่นั้น มันแสดงถึงความสามัคคี การร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับผม ความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน หมู่คณะนะครับผม
กิน
อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จนะครับ มัดหางบั้งไฟเรียบร้อย มีตกแต่งนิดนึง แล้วก็มีการบูชาบั้งไฟนะครับผม มีจุดบูชาหัวบั้งไฟนะครับผม นะครับ มีดอกไม้ เพื่อให้บั้งไฟเฮาสิบ่ได้แตก ครับ บรรยากาศในมื้อจุด ก็มีการมาหมอลำซิ่งเนาะ แถวบ้านเฮาสิเอิ้นว่าหมอลำซิ่ง ก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ ม่วนนะครับผม ผู้เฒ่าคนหนุ่มนะครับ มาม่วนมาเต้นกัน ครับ อันนี้ก็ก่อนที่บั้งไฟเฮาสิจุด เฮาก็มีการล้างบั้งไฟนะครับผม บั้งไฟสิขึ้นดีบ่ดีมันขึ้นอยู่กับการล้างบั้งไฟ ซึ่งสิเป็นช่าง แต่ละสูตรของช่างสิบ่คือกันนะครับผม ส่วนบั้งไฟบั้งนี้ก็เป็นของทีมงานของเทพสุราของพวกผมนะครับ ที่จะมีล้าง ล้างนี่สิพยายามสิให้ล้างกันทุกคนนะครับ บางคนก็บ่เคยทันได้เฮ็ด ล้างบั้งไฟกันนะครับผม ม่วนโฮแซวกันไปนะครับ หลังจากที่เฮาล้างบั้งไฟเสร็จแล้ว เฮาก็สิขึ้นไปนำบั้งไฟนะครับ จะเอาขึ้นฐานบั้งไฟละนะครับผม เพื่อสิไปจุดนะครับ ในช่วงจุดนี้ก็ต้องพยายามอย่าอยู่ใกล้นะครับผม เพิ่งสิอันตรายในการจุดบั้งไฟนะครับผม อันนี้ทีมงานของผม นัด บั้งไฟพี่น้อง กำลังเอาขึ้นฮ้าน เดี๋ยวผมจะเบิ่งเขาเจ้าจุดนะครับผม บั้งไฟแสน
จงโชคดีและโชคหมาน
ไป
สาม สอง หนึ่ง ไป ไป ดันไป สอง หนึ่ง ไป
ขอบพระคุณชาวบ้านโนนรัง ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี มีความสุข ถ้ามีโอกาสจะกลับไปอีกทีครับผม ขอบพระคุณทีมงานเทพสุราทุกท่านนะครับผม การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ที่เฮ็ดให้เกิดงานบุญมื้อนี้ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ